สวัสดีครับ มื้อนี้น้อง นี่เข้าป่าก็มาหาเห็ดครับ เทิงภู เห็ดออก ว่านเมื่อก่อนนี่ก็ไปหว่านข้าว ก่อนไปหว่านข้าว มาหว่านเสียหญ้ามัน มื้อนี้ขึ้นมาขึ้นภู พาพี่น้องมาหาเห็ดนำกัน ได้แล้วครับ นี่ สามสี่ดอก เห็นปะ กว่าจะมาได้เนี่ย โอ้ ย่างมาเป็นกิโลแล้วครับ มีแต่ฮอยคนเขี่ย เห็ดออกหลายคนก็หลายคือกัน โอ้ย พ่อแดดกำลังออกครับ มันเอาของเช้านี่ก็ หมอกลงหลาย ฝนก็ริน แค่นี้เห็นแดดแล้ว มันเป็นลาพี่น้อง คนหาบ่เห็น เห็นบ่ มันถืกฝน คนมาหาแล้วมันบ่เห็น เน่าเป็นลาไป ฝนฮอยเขี่ยหมุนเอเล่พี่น้อง โอ้ย ยังว่าเขี่ยหมุนปานหาเห็ดก็คือเขาเจ้าว่าล่ะเนาะ เอ้า ค่อยหาไปนำกันนี่แหละครับ นานๆทีสิได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง หาอยู่หากินตามภาษา ได้มาบ้านแต่ละเทื่อครับ เพราะหน้าฤดูหาเห็ดพอดี ลงมากะมาพอได้หาอยู่ดอก พอให้พี่ให้น้องได้เห็นหน้าเนี่ย หายหน้าหายตาไปโดนแล้ว บ่ค่อยได้ลงครับ ข้างใต้ก็เป็นเขื่อนนะพี่น้อง ข้างใต้ นี่ชื่อนี่แหละ ยังขี่มาเมื่อเช้าก็รถแมคโครจอดสับลาบอยู่ ขี่ผ่านหม่องเขาเจ้าเฮ็ดเขื่อนมา นี่ไง นี่ลงมาสายๆแน่ โมงกว่าแปดสองโมงครับ ผู้เขาเจ้าได้หลายเขาเจ้าก็ลงไปแต่สวนทางกัน เขาเจ้าก็ได้คนละตา ผมนั้นได้อยู่ เบิ่งนะพี่น้อง รอบๆนี่ ขึ้นฮอดหลังแปเด้พี่น้อง สันเขาครับ ขึ้นฮอดสันเขาแล้ว ยังได้สามสี่ดอกอยู่ โอ้ พุ่น เนาะ เนี่ยก็สู้คือเก่าล่ะครับพี่น้อง ของแสลง ไปก่อนพี่น้อง เมีย บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เด้อครับ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อ เพื่อจะได้มีคลิปมาลงกับผมกะบ่มีคอนเทนต์ มาจั่งซี้กะพอได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง เอาครับ การหาอยู่หากินตามภาษาคนบ้านเฮา ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ